ตื่นเต้น
ที่อยากจะตอบอะไรเงี้ย หรือ คำถามแรกนะครับก่อนอื่นเลยคำถามแรกเนี่ย
ครับเอ่อก็จริงๆเคยเคยฝึกโยคะประมาณ สองถึงสาม ปีก่อนนะครับแต่ว่าไม่ได้ถี่มากครับแล้วก็ช่วงนี้เหมือนนั่งทำงานหน้าคอมเยอะอย่างเงี้ยครับก็ตัวตึง <laughs> เอ่อที่ที่เอ่อที่บ้านก็มีคุณแม่กับน้องสาวเขามาเล่นบ่อยอะไรเงี้ยครับเขาก็แนะนำบอกว่าเออลองไปฝึกโยคะดูมันช่วยในเรื่องของการแบบกลับมารู้เกี่ยวกับร่างกายอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยืดเหยียดกล้ามเนื้อแล้วก็เอ่อ เล่นกีฬาอย่างอื่นมาด้วยอย่างเงี้ยครับมันก็ค่อนข้างตึงก็ก็ช่วยเรื่องนี้ได้เยอะครับ อ๋อก็จริงๆที่มาเริ่มฝึกก็เพราะว่าเอ่อปกติเล่น weight training ครับแล้วก็วิ่งแล้วก็ มันตึงมากเราไม่รู้วิธีการ ยืดกล้ามเนื้อฮะก่อนก่อนเล่นกับหลังเล่นตรงนี้มันก็ทำให้เกิดปัญหาบางทีสรีระมันผิดรูปไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอ่อพอมันตึงมากๆมันก็เริ่มสะสมก็เลยเริ่มหาวิธีว่าเออเราจะยืดยังไงดีตอนแรกก็ว่าจะไปนวดอย่างเงี้ยฮะแต่คิดว่ามันอาจจะเป็นแค่ครั้งสองครั้งมันก็คงไม่ได้หายถาวร ก็เลยคิดว่าอยากจะมาลองเล่นโยคะครับส่วนเรื่องความกังวลที่เป็น เอ่อมีพี่ๆผู้หญิงมาเล่นเยอะอะไรเงี้ยครับก็ก็กังวลเหมือนกัน <laughs> มันมันเหมือนมันไม่ชินอะไรเงี้ยครับแต่พอมาเล่นแล้วก็เราเรากลับมาโฟกัสกับตัวเองว่าเรามาฝึกอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนกลับมาสนใจว่าเอ่อทำตามที่ครูบอกได้ตรงนั้นนะครับมันก็ทำให้เราได้ประโยชน์กับตัวเองครับ เอ่อจริงๆช่วยได้เยอะเลยฮะในการที่เล่นโยคะแล้วก็เล่นกีฬาอื่นควบคู่กันไปด้วยครับเพราะว่าเอ่อปกติเล่น weight training ก็มันก็จะรู้สึก feel กล้ามเนื้อนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ชัด อ่าพอมาเล่นโยคะเนี่ยก็รู้สึกว่าชัดขึ้นในในมุมของการที่เวลายืดทีหนึ่งยืดไปทั้งร่างกายอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เรา feel กล้ามเนื้อแต่ละมัดมากยิ่งขึ้นพอกลับไป apply กับการออกกำลังกายประเภทอื่นอย่างเช่นการวิ่งหรือว่าการยก weight อย่างเงี้ยครับมันทำให้เรารู้จุดแต่ละจุดว่าเราควรจะเหมือน fix จุดไหนจุดไหนที่มันกำลังแบบ อ่อนแรงแล้วเราใช้กล้ามเนื้อบางมัดเนี่ยมาทดแทนมันมันก็จะทำให้มันผิดรูปอย่างเงี้ยครับซึ่งพอมาออกกำลังกายโยคะก็ทำให้เราเห็นจุดต่างๆชัดยิ่งขึ้นครับก็ ได้ได้ผลดีครับในการเอาไปปรับใช้กับชีวิตครับ เออจริงๆแตกต่างค่อนข้างค่อนข้างมากครับแล้วก็เอ่อประมาณ สี่ถึงห้า วันแรกก็เริ่มเห็นรูปร่างเปลี่ยนแปลงก็คือเริ่มเห็นว่ากระชับขึ้นนะครับรูปร่างกระชับขึ้นแล้วก็ เอ่อจริงๆต้องบอกว่าแหกกฎไปนิดนึง <laughs> คือเขาจะให้ครบ ยี่สิบเอ็ด วันแต่ว่าเริ่มเริ่มเล่นประมาณ สามสี่ วันแล้วรู้สึกว่ามันโอเคกับตัวเองเนี่ยฮะก็เลยเริ่มเพิ่มจำนวนครั้งต่อวันมากยิ่งขึ้นแล้วก็ พอ ร่างกายกระชับเนี่ยมันก็เริ่มรู้สึกถึงความแข็งแรงมากขึ้นนะครับเรื่องของการนอนหลับเรื่องของสุขภาพต่างๆดีขึ้นแล้วก็มีครูที่คอยแนะนำในในคอร์สเรื่องอาหารเรื่องของเอ่อการดื่มน้ำเนี่ยครับก็เอาไปปรับใช้แล้วก็รู้สึกว่าโดยรวมโอเคขึ้นส่วนด้านจิตใจเรื่องความมั่นใจก็คิดว่าที่ได้เยอะๆเลยก็คือ posture ครับ เพราะแต่ก่อนเนี่ย จนถึงตอนนี้ครับก็เหมือนเหมือนนั่งทำงานหน้าคอมตลอดเวลาบางทีเราเราจะเราจะเผลอแบบ เอนตัวไปข้างหน้ามองคอมโก่งคออะไรเงี้ยครับซึ่งพอเราทำบ่อยๆแล้วไม่ได้เรียนรู้เรื่องของการกลับมาที่ร่างกายครับกลายเป็นว่า posture เรามันเป็นเป็นคนไหล่ห่อหรือว่ามีอาการแบบคอไปข้างหน้าเยอะอย่างเงี้ยครับทีนี้พอมาตรงนี้มันเป็นการฝึกให้เราเอ่อมี posture ที่ดีมากยิ่งขึ้นก็ก็ทำให้เรามั่นใจกับเวลาที่เราเห็นตัวเองหรือว่าเอ่ออยู่ไปทำกิจกรรมต่างๆอย่างเงี้ยครับก็ก็ได้ผลค่อนข้างดีครับผม เอ่อถ้าในมุมนี้ก็อยากจะบอกทุกคนที่เป็นผู้ชายแล้วก็ยังสับสนยังกังวล ว่าจะมาเล่นโยคะดีไหมครับคือจริงๆต้องบอกว่าเป็นการออกกำลังกายที่ใช้ความแข็งแรง <laughs> เผลอๆบางบางท่าเนี่ยจะมากกว่าเวทด้วยซ้ำก็คือมันค่อนข้างต้องใช้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อฮะแล้วก็การทรงตัวเอ่อทั้งสองส่วนเลยครับก็คือบางทีอย่างผมเนี่ยอาจจะไม่ได้แข็งแรงท่อนขามากเวลาออกกำลังกายบางท่าที่ต้องใช้ทั้งตัวเนี่ยมันก็ต้องยืดหยุ่นขาดีแล้วก็มีการทรงตัวมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้วยอย่างเงี้ยครับก็เลย ทำให้มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายในเรื่องของความแข็งแรงผมคิดว่าถ้าผู้ชายมาออกกำลังกายโดยใช้โยคะเนี่ยก็ เป็นอะไรที่ challenge นะครับแล้วก็เรื่องความกังวลในการเข้าคลาสต่างๆก็ต้องบอกว่าจริงๆก็มีพี่ๆผู้ชายมาเล่นแล้วก็เห็นว่าสุขภาพเขาดีก็เห็นว่าหลายๆคนได้ประโยชน์รวมถึงครูที่ฝึกก็เข้ามาช่วยจับช่วยดูแลอย่างเงี้ยครับก็ ไม่ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงในในด้านนี้เลยครับส่วนเรื่องของความกังวลเวลาที่ภาพลักษณ์ของตัวเองเป็นผู้ชายมาเล่นแล้วมันจะดูแบบ วีคไหมอะไรเงี้ยผมมองว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าที่ผู้หญิงเล่นเยอะเพราะว่าเขามีความอ่อนตัว เขาก็เลยค่อนข้างยืดได้ดีทีนี้ผู้ชายมาเล่นเนี่ยก็มันก็ challenge ในหลายๆด้านนะครับก็คิดว่าถ้าสนใจก็สามารถมาเข้าร่วมได้นะครับส่วนด้าน ภาพลักษณ์ตรงนี้นะครับผมคิดว่าไม่มีปัญหาจริงๆเคยเห็นดาราฮอลลีวูดหลายคนก็ก็เล่นโยคะไอรอนแมนอย่างเงี้ยโรเบิร์ตเดาวนีย์จูเนียร์ฮะก็เล่นโยคะนะครับในตอนที่เขาแบบ ปรับสมดุลตัวเองอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าเป็นเป็นเป็นอะไรที่เป็นการออกกำลังกายที่ดีมากนะครับแล้วก็ช่วยในในหลายๆด้านทั้งเรื่องของความมั่นใจสุขภาพนะครับแล้วก็ ทัศนคติด้วยนะครับพอเล่นแล้วเราเปลี่ยน mindset ตัวเองมันก็ทำให้เรามีความคิดที่ดีขึ้นคิดอะไรได้ ยืดหยุ่นมากขึ้นครับในในจุดนี้ก็อยากจะแนะนำทุกคนครับก็มีหลายๆคลาสที่น่าสนใจครับ